สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่มิ่งมนัส Channel วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์กัมพูชา ซึ่งมีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งกับประวัติศาสตร์ของไทย นั่นก็คือ สมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หรือที่คนไทยรู้จักกันในนาม พระยาละแวกครับ ชื่อพระยาละแวกอาจจะคุ้นหูใครหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา เพราะพระองค์คืออดีตกษัตริย์กัมพูชาที่มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรเต็มไปด้วยความตึงเครียดและสงคราม พระยาละแวกทรงขึ้นครองราชย์ที่เมืองละแวก ซึ่งเป็นราชธานีของอาณาจักรกัมพูชาในเวลานั้น พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็ง มีความสามารถทางการรบ และทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูอำนาจของกัมพูชาให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในปีพ.ศ. 2112 ให้กับพระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี สถานการณ์ในภูมิภาคก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาอ่อนแอลงภายใต้อำนาจของหงสาวดี พระยาละแวกทรงถือโอกาสเข้ามารุกรานหัวเมืองชายแดนของไทยหลายครั้งทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่คนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระองค์ทรงนำทัพเข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่สามารถยึดเมืองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม การกระทำของพระยาละแวก ถือเป็นการท้าทายอำนาจของกรุงศรีอยุธยาอย่างโจ่งแจ้ง ความขัดแย้งระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกัมพูชาดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อสมเด็จพระนเรศวรม่นทรงประกาศอิสรภาพจากหงสาวดี และเริ่มกอบกู้เอกราชของไทย พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการจัดการกับปัญหาจากกัมพูชาเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักร ในปีพ.ศ. 2193 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงทรงนำทัพเข้าโจมตีเมืองละแวก ซึ่งเป็นราชธานีของกัมพูชาในเวลานั้น การรบในครั้งนั้นเป็นไปอย่างดุเดือด กองทัพกรุงศรีอยุธยาสามารถเข้ายึดเมืองละแวกได้สำเร็จ พระยาละแวกต้องเสด็จหนี และเชื่อกันว่าพระองค์ทรงถูกจับกุมและสำเร็จโทษในเวลาต่อมา การสิ้นพระชนม์ของพระยาละแวกเป็นจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานาน และเป็นการยืนยันอำนาจของกรุงศรีอยุธยาเหนืออาณาจักรเพื่อนบ้านในเวลานั้น เรื่องราวของพระยาละแวกแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรในอดีต พระองค์คือตัวแทนของกษัตริย์ที่พยายามจะช่วงชิงโอกาส เพื่อฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรตนเอง ในขณะเดียวกันก็เป็นคู่ปรับคนสำคัญของวีรกษัตริย์ไทยอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยเช่นกัน แม้ว่าในประวัติศาสตร์ไทย พระยาละแวกจะถูกมองว่าเป็นศัตรูผู้รุกราน แต่หากมองจากมุมมองของกัมพูชา พระองค์อาจจะเป็นกษัตริย์ผู้กล้าหาญที่พยายามปกป้องและขยายอำนาจของอาณาจักรตนเอง ให้รอดพ้นจากอิทธิพลของมหาอำนาจในเวลานั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของพระยาละแวก กษัตริย์ผู้ท้าทายกรุงศรีอยุธยา หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ